คุณภูวเรศครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดีครับคุณถนอมครับ
เมื่อวานที่เราคุยกันเรื่องฟาร์มหมูกับท่านนายอำเภอธรรมเนียมบำรุงนายอำเภอกระปงจังหวัดพังงาว่ามีฟาร์มหมูแห่งหนึ่งเลี้ยงหมูร่วมพันตัวนะครับตั้งแต่ปีหกสองก็ปล่อยน้ำเสียลงคลองบางหยวกและทำให้น้ำเสียชาวบ้านเดือดร้อนมีทั้งปัญหาเรื่องกลิ่นแต่ก็ยังทนกันอยู่จนกระทั่งทนไม่ไหวทนไม่ได้เพราะปลามันตายนะพี่นะ
อืม อืม อืม
ครับ
เออเมื่อวานนี้ก็คุยกับท่านนายอำเภอแล้วมีอะไรเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นบ้างครับ
ก็เห็นทราบจากแหล่งข่าวว่าเมื่อวานก็มีปลัดนายอำเภอกับอสเข้ามาดูครับ
ครับ
เข้ามาที่ฟาร์มหมูแต่ว่าเขาท่านไม่ได้แจ้งมาของผมผมก็ไม่อยากไปยุ่งหรือว่ารบกวนเดี๋ยวมันจะสร้างอะไรความขัดแย้งกันเปล่า
อืม
อืม
ๆว่าผมก็ตอนนี้ผมอยู่กับคุณบรรจบด้วยครับเมื่อเช้าผมก็ได้เดินดูในสวนปรากฏว่าปลายังตายและส่งกลิ่นเหม็นอย่างมากครับตอนนี้
นี่คือภาพล่าสุดที่ส่งมาแล้วไอ้ท่อที่น้ำเสียจากฟาร์มเนี่ยยังยังเปิดอยู่ไหม
อืม
ก็ตอนนี้ผมผมก็ไม่กล้าเข้าไปดูครับเดี๋ยวเขาหาว่าบุกรุกแกผมก็เลย
อ๋อไอ้ท่อนั้นมันอยู่ข้างในเขาใช่ไหม
ครับครับอยู่อยู่ในสวนผมก็ตอนนี้ผมขณะนี้ผมก็อยู่ในสวนลำลำคลองที่ที่สวนผมนะครับ มามาอยู่มา
อืม
การอยู่ตรงนี้ว่าเดินดูว่าปลายังตายยังเหม็นแล้วมีตัวเหี้ยตัวตะกรวดออกมากินอยู่ตอนนี้
อืม
แล้วก็ลักษณะ
แล้วถ้า
เหมือนเหมือนกับเอ่อ เอ่อตกตะกอนขี้หมูครับเป็นเป็นดำๆที่ผมถ่ายภาพล่าสุดเมื่อกี้ส่งไปให้ดูอีกอีกอีกครับ
น่นี่อย่างที่เห็นนะเออแล้วทางอบตท่านานายกอบตมาดูบ้างไหมอะ
นายกเมื่อวานเจอที่ประชุมก็ท่านยังเฉยๆครับไม่ได้ไม่ได้คุยอะไรครับ ไม่ไม่ไม่ท่านคงจะไม่เข้ามาดูหรอกครับเพราะว่าท่านจะมอบหมายให้ ปลัดหรืออะไรมาดูมากกว่าครับผมจริงก็อยากให้ท่านเข้ามาดูแล้วก็ หาแนวทางที่แก้ไขถ้าสมมุติว่าท่านเข้ามาดูตั้งแต่ปีหกสองแล้วก็วางมาตรการแก้ไขปัญหานี้คงจะไม่เกิดขึ้นนะครับ
อืม
อืม
คือจริงๆมันไม่ใช่เรื่องยุ่งยากหรอก
ครับ
นะไม่ต้องไปถึงนายอำเภอไม่ต้องไปถึงผู้ว่าไม่ต้องไปถึงใครทั้งนั้นน่ะเพียงแต่ว่าเพราะว่านี้มันก็เป็นเรื่องของอำนาจการปกครองส่วนท้องถิ่นอยู่ในอบตนายกอบตก็เอารับรู้ปัญหารับรู้ปัญหาคือไม่ต้องรอให้ชาวบ้านร้องเลยนะ
ครับ ครับ ครับ
อืม
ครับ
อบตวินอบตบินเนี่ยนะครับก็ต้องตรวจตราลูกบ้าน
ครับ
เยี่ยมเยียนพูดคุยไปเหมือนตอนหาเสียงอ่ะ
เผลอๆอบตเองก็ได้กลิ่นเหมือนกันนะเนี่ย
ครับ
เออ ก็เราก็ต้องรู้สิว่าเอาละในในอบตตำบลของเราเนี่ยมีอยู่สิบหมู่บ้านอ่าใครอยู่ตรงไหนบ้างแล้วทำแผนที่
<laughs> ใช่ไหม เออ อืม อืม
ทำแผนที่หมู่บ้านถนนเส้นนี้มีบ้านกี่หลังเลขที่อะไรบ้างต้องมีแผนที่นะ
ครับ
นะครับเสร็จแล้วก็มีคนขายของอยู่กี่ร้าน
อืม
นะมี แปลงนาแปลงสวนนะครับมีโรงงานมีอะไรอยู่จำนวนเท่าไหร่ต้องรู้แล้วเราก็ต้องออกพื้นที่ไปเยี่ยมเยียน
ครับ ใช่
อ่าอันนี้เป็นไงเลี้ยงหมูกี่ตัวหมูพันธุ์อะไรยังไงเพราะมันหมายถึงรายได้ของอบตด้วยจริงไหม
ใช่ รายได้อบต
รายได้อบตในการเก็บภาษี
ใช่แล้วยิ่งเก็บภาษีเยอะเดี๋ยวนี้เงินเดือนจะเพิ่มขึ้นเนี่ยในประกาศล่าสุดเนี่ยเขาเอาตามเขาเอาตาม
ตามรายได้เออ
รายได้ เออ
แล้วเสร็จแล้วพอก่อนจะเข้าไปถึงปั๊บ
เออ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 
เฮ้ยมันอยู่นครปฐมป่ะเนี่ย สมัยก่อนเนี่ยนะ
เออเออเออ
โอ้โหนั่งรถไฟสายใต้ขึ้นมาจะเข้ากรุงเทพเนี่ยนะครับ ถูกบังคับตื่นทุกคน
จากหลับหลับอยู่
จากหลับๆอยู่
ไม่ใช่ใครมาปลุกใช่ไหม
ไม่มีครับตื่นด้วยขี้หมูอัตโนมัติเลยเหมือนกับใครเอายาดมมาแหย่จมูกกันเลยตื่นโดยอัตโนมัติอ๋อถึงนครปฐมแล้วเมื่อได้กลิ่นขี้หมู
เออ อืม แต่
เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วนะ
ไม่มีละ
อ่านั่นในในอดีตที่ผ่านมาก็เหมือนกันนะครับ ท่านนายกอบตท่านาก็เอาเข้าไปดูเอาเชิญชาวบ้านแล้วมานั่งทำประชาคมแล้วคุยกัน
อืม
เอาท่านมีปัญหายังไงเอานี้น้ำมันลงในคลองแล้วนะชาวบ้านเดือดร้อนน้ำเสียนะมันเกิดกระทบต่อสิ่งแวดล้อมนะแล้วก็มาทำแผนแก้ปัญหาร่วมกันกับชาวบ้าน
อืม
ครับ
มันก็ไม่ได้ยากนี่ถ้ายากก็ต้องเปลี่ยนคนเป็นน่ะเออเปลี่ยนคนทำอ่ะ
มันรู้สึกว่า มีหลาย
ฮะ
เอานะพี่พี่ภูเรศผมคุยเท่านี้ก่อนวันนี้คุยสั้นๆกระชับกระชับเลยผมจะตามให้ตลอดตาตามจนกระทั่งได้รับการแก้ปัญหาตามท่านผู้ว่าด้วย
ครับ ครับ
อืม
นะ
ครับ ครับ
ตามกระทรวงทรัพย์ผมตามไม่เลิกอะตามไม่เลิกอืมนะครับสวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับ
หลายความที่ ตรง
ครับสวัสดีครับ
ครับ